แน่นอนว่าในตอนนี้นั้น เราจะมากล่าวถึงวิธีการปลูกมันฝรั่งในขั้นเริ่มต้นกัน วิธีการปลูกมันฝรั่งนั้นมีทั้งหมด 3 วิธีด้วยกัน วิธีแรกคือการปลูกแบบแถวเดี่ยวไม่ยกร่อง วิธีนี้จะขุดร่องยาวตามแนวแปลง ลึกประมาณ 1 หน้าจอบ ระยะระหว่างร่อง 75-90 เซนติเมตร ใส่ปุ๋ยคอกและปุ๋ยเคมีรองก้นหลุมก่อนปลูก โดยโรยให้คลุกเคล้ากับดิน วางหัวพันธุ์ห่างกัน 20 เซนติเมตร ก่อนที่จะกลบดินหนาประมาณ 5-10 เซนติเมตร แบบที่ 2 ก็คือ การปลูกแบบแถวเดี่ยวยกร่อง วิธีนี้จะต่างกันกับวิธีแรกแค่การยกร่องให้สูงขึ้น ประมาณ 20 เซนติเมตรเท่านั้น วิธีการนอกเหนือจากนั้นก็จะเหมือนกับการปลูกแบบไม่ยกร่องทั้งหมด ส่วนในวิธีที่ 3 วิธีสุดท้ายก็คือ การยกแปลงปลูกแบบแถวคู่ วิธีนี้จะยกแปลงปลูกขนาดกว้าง 100-120 เซนติเมตร ยาวตามพื้นที่ โดยขุดหลุมปลูกแถวคู่บนหลังแปลงระยะระหว่างแถว 40-80 เซนติเมตร และให้มีระยะระหว่างหลุม 30-40 เซนติเมตร โดยเกษตรกรสามารถเลือกวิธีปลูกวิธีใดก็ได้ตามที่ต้องการ แต่ไม่ว่าจะเลือกปลูกแบบไหน ก็ควรคำนึงถึงสันร่องว่าควรให้มีความกว้างค่อนข้างมาก และปลายสันร่องควรโค้งมน เพื่อช่วยให้มันฝรั่งมีขนาดใหญ่ และควรวางหัวพันธุ์ให้อยู่สูงกว่าระดับท้องร่อง เพื่อป้องกันไม่ให้หัวมันฝรั่งแช่อยู่ในน้ำจนเกิดเป็นโรคได้ อย่างที่ทราบกันแล้วว่าก่อนที่จะลงหัวพันธุ์นั้น เราจะต้องมีการใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 ด้วยอัตรา 100 กิโลกรัมต่อไร่ ร่วมกับปุ๋ยเคมีสูตร 13 13 21 อัตรา 100 ถึง 150 กิโลกรัมต่อไร่ โรยเป็นแถวห่างจากหัวพันธุ์ 10 เซนติเมตร หรือ 1 ฝ่ามือ โดยพูนโคนสูง 30 เซนติเมตร 15 แรกก็คือ ไนโตรเจน ที่จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตทางลำต้นให้กับต้นมันฝรั่ง แต่ก็ไม่ควรใส่มากเกินไป เพราะจะทำให้ต้นมันฝรั่งเจริญเติบโตมากจนผิดปกติ 15 ที่ 2 ก็คือฟอสฟอรัส ที่ช่วยเร่งให้รากมีการลงหัวที่เร็วขึ้น เพื่อช่วยเพิ่มจำนวนหัวต่อต้น 15 สุดท้าย คือปุ๋ยโพแทสเซียม ที่ช่วยทำให้ต้นมันฝรั่งดูดซึม และเคลื่อนย้ายธาตุอาหารไปสะสมได้ดียิ่งขึ้น แต่ก็ไม่ควรใส่มากเกินไป เพราะอาจมีผลต่อคุณภาพของหัวได้ หลังจากให้ปุ๋ยทุกครั้ง สิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือการพูนโคน ยิ่งในช่วงแรกถ้าให้ปุ๋ยและพูนโคนให้ดีนั้น จะช่วยป้องกันแสงแดดและช่วยทำให้รากต้นมันฝรั่งลงหัวได้เร็วมากขึ้นด้วย ส่วนการให้น้ำในช่วงแรก ยังไม่ต้องให้เยอะ ด้วยหัวพันธุ์ที่ยังไม่แตกลำต้นแตกรากออกมาหากให้น้ำมากเกินไปจะทำให้หัวพันธุ์มันฝรั่งเน่าเสียหายได้ นอกจากนี้ถ้าให้น้ำไปช่วงหนึ่งแล้วมีต้นที่ไม่งอกก็ควรรีบปลูกซ่อมทันทีเพื่อทดแทนต้นที่ตายไปซึ่งหากไม่ทำทันที เวลานำไปส่งต่อขายให้กับโรงงานที่จุดรับซื้อคุณภาพของมันฝรั่งที่ปลูกจะแตกต่างกัน และอาจทำให้มีปัญหาได้ เกษตรกรจึงควรระมัดระวังในส่วนนี้ด้วย ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นเพียงแค่วิธีการปลูกและดูแลรักษาต้นมันฝรั่งในระยะเริ่มต้นเท่านั้น ในตอนต่อไป เราจะไปพูดถึงการดูแลรักษาต้นมันฝรั่งในระยะเติบโต ซึ่งจะมีความแตกต่าง จากการดูแลในระยะเริ่มแรก ขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมอย่าเพิ่งไปไหน แล้วกดดูตอนต่อไปได้เลย